สวัสดีครับทุกคนวันนี้ซาชิโร่จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสหิมะที่ฮอกไกโด ที่นี่ชื่อว่า Teine Ski Resort ขึ้นชื่อเรื่องหิมะนุ่มและละเอียดอ่อน ในวันที่เรามาเล่นสกีนะ อากาศติดลบและหิมะตกเยอะเลย นี่คือครั้งแรกที่ซันได้เล่นสกี ตอนแรกคิดว่ามันจะยาก แต่พอเรารู้เทคนิคมันก็ง่ายเลย เดี๋ยวซันจะไปบอกเทคนิคในคลิปนะเกริ่นนำนิดนึง ที่ต้องรู้ก็คือการเบรก การล้มและการลุก หลังจากที่เราเล่นไปแล้วก็รู้สึกสนุกมากๆเลย ช่วงพักซันก็นั่งเล่นหิมะ เราจะเล่นอยู่ที่นี่ทั้งวันจนค่ำเลย อาหารที่นี่อร่อยมากฉันชอบกินราเมงที่นี่ ดูบรรยากาศตอนค่ำสิสวยมากเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซาชิโร่ด้วยครับพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
การเดินทางไป Teine Ski Resort นั้นเดินทางแสนจะง่ายมากเลยครับ จาก Sapporo station เนี่ยไป Teine station ใช้เวลาประมาณ 20 นาที จากนั้นต่อรถเมล์อีก 20 นาที รถเมล์ก็จะเป็นคันนี้เลยที่มี snowman อยู่ข้างบน
This is Teine Extra Bus.
ไม่นานนักเราก็มาถึงเห็นกระเช้าไหมครับ
ของเจ้โดนไปเท่าไหร่เมื่อกี้ 1,000 เหมือนกันหมดเนาะของเด็ก500หิมะตกพอดีเลยตอนเรามาถึง ดูหัวสั้นสิ ขอดูละอองหิมะติดหัวหน่อยสิ
ยุกิยุกิหิมะ
หิมะที่นี่ขาวมาก แล้วก็จะแน่นกว่าในเมืองเหมือนมันโดนตบๆเนาะ
ที่ Teine นั้นเราสามารถเช่าอุปกรณ์ได้ทุกอย่างเลย อันไหนที่เรามีอยู่แล้วไม่ต้องเช่าก็ได้นะ เราเช่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการสกี เพราะเราไม่ได้เตรียมมาจากเมืองไทย ราคาที่เราไปทั้งหมดเนี่ย6คนเนี่ยจ่ายไป 71,500 เยน ก็ประมาณ 2,800 บาท อันนี้เป็น one day นะ ใช้ได้จนค่ำเลย
หิมะตกหนักเลย ลงไปยืนข้างล่างนะ
หลังจากที่เราใส่รองเท้าสกีแล้ว เราก็ต้องเอาสกีเนี่ยมาใส่ด้านล่างนี้นะ มันจะยึดติดกับรองเท้าสกีที่เราเช่ามานี่ไง พอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บมันก็จะยึดแบบนี้ เราเอาปลายเท้าเข้าไปก่อน จากนั้นลงส้น นี่มันจะมีตัวล็อกแบบนี้เลยครับ การจะเดินขึ้นเนินบนหิมะนั้น ถ้าเราใส่รองเท้าสกีอยู่ เราจะเดินขึ้นตรงๆไม่ได้เพราะมันจะไหล เราควรจะตะแคงข้างขึ้นแบบที่ซันทำแบบนี้เลยครับ
แขนใส่
แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ถือตัวสกีขึ้นไปข้างบนเลย ง่ายที่สุดแล้ว
ระวังพี่นะระวังพี่นะให้พี่ไปก่อนสั้นสั้นสั้นพี่
โดยแผนของเราวันนี้เราจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็สกีลงมา เราจะไม่นั่งกระเช้านะ เพราะวันนี้เรากำลังฝึกอยู่ มันจะมีโซนสำหรับคนที่กำลังหัดเล่นนะ อย่าไปโซนที่มันเป็น professional เพราะมันจะชันมาก
ไม่จะเอาบนโน้นเลย
เฮ้ย ต้องเอาข้างหน้าสวมเข้าไปก่อนลงนั่นแหละทุกนั่นแหละหยุดโซ่ลงได้แล้วได้แล้ว
ตรงโซนที่เรามาฝึกสกีนั้น ตรงนี้ไม่ชันมาก แต่มันก็จะไหลลงไปช้าๆนะ
ค่อยๆไปนะ
ที่เราต้องรู้คือการเบรกนั่นเอง เพราะเวลาเราสกีลงไปเนี่ย มันจะไหลไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ตัวสกีเนี่ยมันแบน ซึ่งทำให้เราล้มยากอยู่แล้ว ดูซันชิโร่สิเนี่ย การเล่นครั้งแรกเลยก็ไม่ล้มนะครับ การจะออกตัวนั้นเราก็ใช้ไม้ pole เนี่ยในการผลักตัวเองให้ไปข้างหน้า เห็นไหมครับ ไอ้ไม้ที่ซันถือเนี่ยเขาเรียกว่า pole นะ แต่เวลาเราจะเบรกเนี่ยเราก็แค่เอาปลายเท้าเข้าหากันอ้าขาออกนิดนึง ทำคล้ายๆเป็นรูปพิซซ่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ด้านเนื้อด้านในจิกเข้าไปในหิมะเพื่อเบรก เดี๋ยวดูซันหน้าเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มไหลไปละ ก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะไม่เร็วมากนะ ที่นี่มันเป็นสำหรับ beginner
มีคนข้างหน้าลูกออกซ้าย
เดี๋ยวดูซันเบรกนะซันเอาปลายเท้าเข้าหากันเห็นไหมครับแล้วด้านหลังกว้างออกเหมือนพิซซ่านั่นเองนี่ก็จะเบรกละ
โอเค
ฟ้าขนให้ซันได้ไหม
ได้ดิได้ดิ
มันสนุก
อ่ะลูกข้างนี้ยกออกก่อนได้ยกออกยกออก โอเคข้างนี้นะยกออกนะโอเค ลูกดูแลไม้ค้ำไป ไป
การถอดสกีนั้นก็คือแค่กดตรงส้นก็จะหลุดแล้ว
ไงบ้างซัน สนุกใช่ไหม
ไม่ถึง1 กิโล 0.0
อ่ะมี let's go เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มีลงไปก่อนเลยปีลงไปแล้วนี่ เนี่ยเราปล่อยไหลเอาไม้ไว้ด้านหลัง โอเค ยอดเยี่ยมเลยมี
ซัน น้ำแข็งปัดออกให้หน่อย
จริงๆมันใส่ได้เลยลูก
ได้อันนี้มันล็อก เดี๋ยวนะ
โอเค ยังไงยังไงเอ็นไปข้างหน้า โอเค
เติร์ดลาว
โอเคยอดเยี่ยมเลยซัน เบรกโอเคเบรกได้นี่ เอาออกขวาซันออกขวาโอเคสไลด์มาทางขวา ดันเลยดันเลย ถ้าสมมติป้าไม่อยู่นะ ลูกต้องเหยียบส้นเองเหยียบอันเนี้ยแต่ไม่ไรเดี๋ยวป้ากดให้ ออกเทียข้าง
หิมะเข้าจมูกเลย
<laughs> เข้าตาไหม
เกือบ
โอเค เฮียพร้อมนะ เบรกทำเป็นพิซซ่านะ ไปแล้ว
หนูไปเอาลูกก่อนเลย
โอเคซันอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปเอาซันก่อน
หิมะนี่ก็คือน้ำเหรอ
ครับ
ตกลงมาเย็นเกินน้ำแข็งเหรอ
น่าจะใช่นะ ซันครับ
ของนี้ก่อนบ้างดิ
เดี๋ยวมีไปด้วย
มีไปด้วย
ไปเลย
ค่อยๆไปนะครับ อย่าซ้อนกันเลยอยู่เหลี่ยมกันนิดนึง
เดี๋ยวก่อนเตรียมเซตก่อน
โอเค ครับไปเลยครับ
Let's go.
โอ้มีล้มลงไปแล้วหนึ่ง ตะแคงตะแคงไม่รู้เจ้เอาเท้าลงไปด้านล่าง เอาเท้าขยับลงไปด้านล่าง เอาเท้าขยับลงไปด้านล่าง โอเคแล้วค่อยลุกยืนแบบขวางไว้ น้องลงไปนู่นละเอาเท้าลงไปด้านข้างแล้วเดี๋ยวลุกแบบยืนขวาง โอเค
จะลงมาเร็วเกิน
ชุบ ล้มเลยโอเค เห็นไหมซันรู้ไหมบอร์ดลูกถ้าไม่มีล้มเนี่ยลูกจอดตรงนี้ไงลูกต้องเข้าข้างก่อนสไลด์เข้าข้างแล้วค่อยถอดเข้าใจไหม
เนี่ยตะกี้ที่เบรกมาได้อะกิ๊กอะไรกิ๊กแอนทำตัวเองล้มอ่ะ นี่ได้ละ
วันที่เรามาเล่นหิมะนั้นหิมะตกหนักสุดๆเลยและบรรยากาศมันดูสวยมากดูความขาวของหิมะสิ
โอเคไปแล้ว
โอเคอยู่ห่างกันนิดนึง
หิมะโคตรช้า ให้เฮียไปต่อ
เฮียมาแล้วเนี่ยตามลูกมาแต่เฮียอย่าตามตรงนะเฮียต้องเยื้องนิดนึง
โอเค
โอเคไปคู่ละ
เดี๋ยวจ่ายค่าครูด้วยนะคะ <laughs>
ก็กุ้งตามมาเลย
คลิปละ500
นี่ก็กุ้งยอดเยี่ยม
เฮ้ย
มาอามไป
การเล่นสกีนั้นการล้มเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวดูด้านซ้ายมือนะนี่คนนี้เขาก็ล้ม และเดี๋ยวดูหมาหมาอัมนะหมาหมาอัมก็ ล้มเช่นกัน
<laughs> ล้มด้านข้างล้มด้านข้าง โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ
เบรกนี่กินเนื้อด้านในปะ โอ้ ไม่เป็นไร
ไปหาเขา
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลุกแล้วก็แค่ขยับตัวมาเอาสกีเนี่ยลงมาอยู่ด้านล่างและให้สกีเนี่ยมันขวางเลนไว้เพื่อเวลาที่เราลุกแล้วมันไม่ไหลลงมานั่นเอง
โอเค หมุนหมุน เนี่ยแล้วแค่เอาเท้ามา โอเคได้แล้ว นะต้องลุกจากด้านหน้าอย่างนี้แหละยอดเยี่ยมเลยเห็นไหม ทีเดียวคล่องเลย
เนี่ยมันแซงเก้ไง
ชนเหรอ
มันที่กันเลยไงนะ
Hey, what are you doing?
มีไม้ตกไป
ลงไปข้างล่างเลยใช่ไหม
ที่อย่างนี้
อ๋อเหรอ คือรีบเหรอ
ตอนเที่ยงเราก็มากินอาหารที่ Food Center ที่นี่มีอาหารให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยแถมน่ากินด้วยซันชิโร่ชอบราเมงที่สุดเลย
Thank you. Thank you. โอ้ มาข้างหลังนะครับ ของซันชิโร่ โอ้อันนี้ของเราน่ากินจัง
ผักเยอะจัง สั่งแบบไม่มีผัก
ทานไทยเลย
ทำไมสั่งแบบไม่มีผักไม่ได้เลยหรอ
เฮ้ยตักออกตอนนี้ได้ลูกตักตอนนี้ได้อยู่โทษทีลูก ป้าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเขาเป็นคนญี่ปุ่นของมีก็น่ากินของน้องซานก็น่ากินโอ้น้องซานหมดถ้วยแล้ว
บอกแล้วว่าน้องซันหิวต้อง
น่ากินที่สุดเลย ราเมงนี่เป็นราเมง แท้ๆจากญี่ปุ่นเพราะเราอยู่ญี่ปุ่น นี้หลังจากกินข้าวแล้วเราออกมาอีกรอบนึงเย็นมากเลย โอ้โหแล้วตกหนักมากเลยใช่ไหม ซานใส่หมวกลูก วิธีลงต้องลงถอยหลังมันจะไม่เจ็บ แต่ระวังล้ม
เห็นไหมครับว่าซันชิโร่คนไหนแอบปนอยู่กับเด็กญี่ปุ่นนี่เอง
โอ้ยเปียกหมดแล้วดูผมดิ
เออสรู้เดี๋ยวปัดออกปะ
เข้าปากป๋า
ป้าช่วยพลิกหน่อย
เดี๋ยวนะใส่หมวก
ยะตำมู
มาเอาหมวกมาให้ลูกก่อนเปียกหมดแล้ว
พลิกมา น้ำแข็งโดนหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ยป้ากลับได้หน่อย
โอเคได้
จะเก็บไปแล้ว
นี่มันมีห้ามเลยนะเดี๋ยวแกเดี๋ยวก็มาเอาอีบ่ะ โอ้ยมันมืดแล้วว่ะ เดี๋ยวก่อน
มืดเร็วใช่
หิมะมันตกเยอะมากเดี๋ยวใส่ก่อน
ป่ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
จะค่อยแบบ
นี่แค่บ่ายสองเอง แต่ไม่เป็นไรปกไปเลยปกไปเลยมันตกหนัก
ไม่เอามันเปียกอะ พอเอามาอ่ะลุย เร็วเร็วลุยลุย
หิมะตกหนักจริงๆครับวันนี้เดี๋ยวนะป้าพับให้
เดี๋ยว
ปิดหูนะ
โอ้ย ลูกลองพยายามดิ
ลูกตอนนี้คือหิมะมันตกหนักจริงๆ
ใช่
จริงๆของจริงๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
มันตกหนักจนไม่ได้คิดเรากินข้าวไม่เห็นอะไรเลยอะ ตรงหน้าต่างเรานู้นอะ
ช่วยหน่อยช่วยกดตรงนี้ให้หน่อย
ลูกว้าไหลถอยหลัง
เอ้ยหน้าไหล
เอ้ย
หน้าไหลลงไปนู่น
ทะเลมองไม่
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ
โอเคยัง โอเคยังถ้าไม่โอเคบอก
โอเค
โอเค
อ้อมตรงนี้ไป
ซันลงไปไหนลูก ลูกจะลงไปข้างล่างนู้นเลยเหรอ มันขึ้นไม่ได้มันชันลูกต้องถอดแล้วเดิน ไปเหยียบนะ ยกข้างซ้ายก่อน แหมไปตัวปิวอีกแล้ว
ไปตัวเปล่าอีกแล้ว
โอ้ยรู้สึกเจ็บอ่ะ
เจ็บอะไร
ก็ปาหนีบซะไม่ได้กี้ไง้
โอ ยขอโทษครับหายโกรธยัง หายโกรธยัง
ก็ฟันหนีบกันอยู่นะมัน
<laughs> ก็ขอโทษแล้วไง
ทำไมน้องซันเดินเร็วจังเลยอ่ะ
ตรงนี้มันชันมากเลย ซันรอป้าแป๊บนึงลูก
ป้าเป้าอีกข้างออกนิดหน่อย
ช่วงบ่ายเราก็ทำการเปลี่ยนที่เล่นสกีดู เผื่อจะมีอะไรที่เราไม่เคยเห็น
ทุกคนบอกมาหน่อยจี ไม่ต้องละไปเลย <laughs> อย่าหลังอยู่ โอเคบ๊ายบาย สู้ๆทุกคน หิมะตกหนัก
เย้
ไหลไปเรื่อยๆเลยทุกคน โอ้โหสโนว์ ตกหนักจริงๆ เป็นพิซซ่าเป็นพิซซ่า
ช่วยหน่อยป้าช่วยถือหน่อย
โอ้ แฮะ เอาไป
มาไปช่วยโกกุ้ง โกกุ้งมาไม่ได้ตรงนั้นจะลงเหรอ
ตรงนั้นจะขึ้นยากนะลูก แล้วมันชันมากเลย
ไปช่วยโกกุ้งโกกุ้งมาไม่ได้ แล้วก็บอกว่าเอานั้นเสียบไปเลยไปกัน
อ่ะเดี๋ยวรอดูเด็กๆจะลงกันไหวไหม
ว้าเลยเนี่ย แหมโกกุ้งไม่มีปัญญาขึ้นมานั่นหรอก โอ้นั่นมาเอาตรงนี้
ถ้าไม่ได้ก็ทิ้งตัวนะทิ้งตัวด้านข้างนะนั่นเหมือนเฮียเหมือนเฮีย
ด้าน
ซันไม่ต้องไปเชื่อเฮียเชื่อป้ามันชันเกิน
เออเลี้ยวเลย
ลูกต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ให้มันลงไปตรงๆอ่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอาลูกออกมันอันตรายตรงนั้นน่ะเอาออกมาเลยไม่ต้องเล่นต่อ โอเคถอดเลยถอดเลยเฮียไม่ต้องเล่นต่อเชื่อป้า เจ๊วางไว้ถ้ามาถึงบอยอ่ะ
ไม่ได้ลูก ลูกเอาออกสิลูกไม่ยอม
ห้ามทานออกใช่ไหมจะออกจะเล่น จะเล่นเหรอ
เอาออก
เราจะเล่นกับเฮีย
เอาออก มันอันตรายลูกปากแตกละ
เลือดไหลเหรอ
โอ้ยหลุดละ
ตรงนี้มันชันเกินแค่ยืนยังยืนยากเลย
ปากมันแตก
ไม่ เราจะเล่นกับเฮีย
เอาออก เฮียพอละ
อันนี้คือคนบาดเจ็บ
เขามารับคนที่บาดเจ็บมันชันเกินตรงเนี้ย ป้าดูที่ป้าบอกไงตรงนี้มันเล่นไม่ได้
อันนี้เขาบอกว่าเลเวลมันต้องเรียนก่อน
อันนี้ขากลับนะ โอ้เขาหยุดกระเช้าแล้วนี่ อ๋อกระเช้ายังไม่หยุดยังมีคนเล่นอยู่เขาเล่นได้ถึงกลางคืน
ท่าน ไม่โชว์อย่างนี้เนี่ย
เตรียมพร้อมมาแล้ว
สนุกไหม
มาก มากมากตอนล้ม
<laughs> ปีนความปีนไง
ตอนมีผ้าพิสดารแปลกประหลาด
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผล โคตรสนุกเลย
ตอนลงท่าไหนลูก
มาอีกไหมลูกม่วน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 ซันมาอีกไหม
ถ้ากบกบกบ มาอีก
นี่ห่างมาอีกไหม นี่ เดี๋ยวคนน่าสงสารเธอนี่คนอยู่
ที่หนีบอะไรนะ
หรือคน
หนีบ snow
แล้วมีมา อีกไหม
thank you
มาชัวร์
โอ้ ดูคิว คนต่อคิวกลับบ้าน
อีกหน่อยอ่ะให้น้องซันขอคนมาเรียนนี่
โอเค
น้องก็เป็นไกด์
ตอนนี้กี่โมงนะมี
ตอนนี้4 โมง
4 โมงกว่าทำไมมืดจังเลย
เนี่ยแหละที่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
มืดหมดแล้วท้องฟ้า
ตกลงมาครั้งแรกก็ตกใจ4 โมงมืดตื้อ
กี่ดวง
แล้วก็มาครั้งแรก
นี่เรากำลังรอรถบัสกลับนี่รถบัสมาละ แต่ไม่รู้จะบรรจุได้หมดทุกคันหรือเปล่า ทุกคนพูดผิด รอบหนึ่งนี่นั่งได้ไม่กี่คน
วิวมันสวยมากเลยฟ้าถ่ายฝั่งโน้น
โอ้โห เดี๋ยวให้ดูสโนว์นะถ้าจะเห็นสโนว์ต้องซูมเข้าไป เห็นสโนว์ไหมครับ <laughs> ดอกตรงนี้สวยไหม
ทำไมขยับได้อะ
มีหลายโดมเลย
ทำไมมันขยับได้อะ
มันขยับได้ไหมอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
การเดินทางครั้งนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักร้านกาแฟแบ็กเวลา Organic Coffee สาขาศูนย์อาหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสาขาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และขอขอบคุณร้านตัดสูทโมเลกุล5เชียงใหม่ episode นี้จะเป็นการเดินทางของซันชิโร่เที่ยวญี่ปุ่น 12 วัน
ตั้งแต่ Sapporo
โตเกียวจนไปถึงโอซาก้า
เที่ยวสะพานโอตารุทั้งกลางวันและกลางคืน
เที่ยวพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
ไปด้วย
เล่นสกีที่ Teine Ski Resort
พาไปดูเพนกวินพาเลทและสัตว์เมืองหนาวที่สวนสัตว์อาซาฮิยาม่า
ดูลิงแช่ออนเซ็นที่ฮาโกดาเตะ
ระเบิดแผ่นน้ำแข็งที่สวนสาธารณะ
นั่งรถไฟความเร็วสูงฮายาบุสะใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น
เที่ยวสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์พายเรือ เล่นเครื่องเล่น ขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์ที่สุดจะหวาดเสียว และดูพลุไฟที่ดิสนีย์คาสเซิล
พามากินบุฟเฟ่ปูยักษ์ ดูกันดั้มยักษ์ที่กันดั้มเบส
เที่ยวสวนสนุก Universal Studio ที่โอซาก้า ร่ายเวทมนต์ที่ตอกไดกอนด้วยไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งกลางวันและกลางคืน
ขึ้นเครื่องเล่นตัวใหม่ที่ซูเปอร์นินเทนโดเวิลด์
เที่ยวปราสาทโอซาก้า ดูพิพิธภัณฑ์ความเป็นมาของปราสาท และขึ้นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของปราสาทโอซาก้า
ถ่ายรูปกับกูริโกะที่นามบะ เที่ยวอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อควาเรียมที่นี่ใหญ่จนสามารถบรรจุฉลามวาฬได้หลายตัวเลย
นั่งชิงช้าสวรรค์หวาดเสียวสุดๆ ชมเมืองโอซาก้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Sunshiro Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย